ของโบราณเนาะ
ว่าผมเห็นศาลาศาลาเป็นสร้างกับตรงเอ๊ะมันเหมือนกันเลย <laughs> มันก็เจ้ากันเนี่ย
อืมอืม อืม เราจะสร้างเป็น เป็นขอก็เลยเรียกเรียกเรียก นี่เปิดเปิดเปิดคอร์สเนาะ
ครับเปิดคอร์สมาตั้งแต่วันที่สิบแล้วฮะสิบจนถึงวันที่สิบสี่แล้วก็สิบห้าสิบหกนี่มาสอนที่นี่ฮะ
เนี่ยนี่นี่จบจบกันไปแล้วนี่
ยังยังมาจบจะข้ามวันหนึ่งครับพรุ่งนี้วันหนึ่ง
วัน
ครับผมวันหนึ่ง
ทั้งมวลมีมีมีกี่คนเนี่ย
วันนี้นับประมาณสี่สิบหกอะครับรวมพี่เลี้ยงประมาณห้าสิบ ประมาณเกือบห้าสิบ
เกือบห้าสิบ
ครับมารวมเณรแล้วรวมเณรห้าสิบป่ายเณรประมาณ
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดนะ ประมาณเก้าห้า
ก็ดีดีหมดมาตัวอาจารย์
มาหมดแล้วยังเนี่ย มาหมดแล้ว ที่เหลือหลงทางกลับบ้านหมดเลยนะ อ่าเดี๋ยวเรากราบหลวงพ่อหลวงพ่อจะได้พักผ่อนนะเพราะว่าท่านห้าโมงเย็นท่านมานี่แหละ เดี๋ยวอันนี้ หรือว่าใครจะทำบุญอะไร
ถ้านี้ก็ได้
อันนี้ก็ได้นะ
ถ้ามีศรัทธาจะร่วมบุญกับพระครูบาท่านตกแต่งในมหาวิหารบุญบารมี ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตรงนี้พระครูบาท่านนำไปส่งพระสุขภาพให้จากนั้นเอาชื่อเจ้าภาพจุดที่หลังโคมแล้วก็จุดที่เสามหาวิหาร
ใครจะ ใครจะรับเทวดา นิมนต์นะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วนี่ก็จะเป็น
หนึ่งพันบาทนะครับแล้วก็ได้เชิญโชคลาภ ว่าจะตามกำลังศรัทธาก็สามารถ
อยู่ครับ
ร่วมกับครูบาท่านสร้างวิหารแล้วก็ส่งข้ออนุเคราะห์ที่โรงพยาบาล
สร้าง
อาจารย์รู้สึกแต่ละคนไม่ได้ยินว่าเท่าไหร่นะเจ้าค่ะ
อันนี้หนึ่งพันบาท
อ๋อหนึ่งพันบาท
แล้วก็จะได้ส่งโชคลาภด้วย
เหรียญโชคลาภค่ะ
สามเหรียญสามเนื้อ สามเนื้อ
เอาเลยเอาไป
เป็น เป็นเด็กแกะ
เงิน
โอนเลย
เงินในการประดับประดับประดาในมหาวิหารอาจารย์
ครับผม
ในมหาวิหารนี้คือเรียกว่าเป็น เป็นการประดับประดาโดยในการดุล การหลอมการหล่อการต่อตลอดถึงเป็นทำแบบสามมิติ เป็นรูปภาพเป็นไม่ใช่ภาพนะเป็นรูปปั้น สัตว์กับสัตว์เป็นตนเป็นเป็นเป็นตัว ผมกับผมเป็นองค์ไปเลย อันนี้วิหารหลังนี้ความกว้างสามเอ็ดเมตรถ้วนยาวหนึ่งร้อยเมตรถ้วน นามชื่อว่ามหาวิหารบุญบารมี อ่าเขามหามหาวิหารที่ใหญ่ ใหญ่โตมโหฬารความกว้างสามสิบเอ็ดเมตรถ้วนยาวหนึ่งร้อยเมตรถ้วน
โอ้
แล้วก็สร้างพระประธาน พระประธานในที่นี้เรียกว่าเป็นพระประธานหลวงพ่อเพชรอุดมทรัพย์สมปรารถนา ความกว้าง หน้าตัก เก้าเมตรสูงสิบสองเมตรจุดห้าสิบเก้าเซน ในองค์พระประธานนั้น เราได้ ประดิษฐานของโบราณโบราณ
กระเป๋าตังค์
ซึ่งพระสิงห์หนึ่งสองสาม
ไปเอากระเป๋าตังค์
หน้าตัก ยี่สิบสี่นิ้ว ของโบราณ อยู่ในนั้นนะ
ไม่พอ ไปเอาในรถดีกว่า
ยี่สิบสี่นิ้ว
เดี๋ยวก็วิ่งไปเอาในรถ
สิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สามของวัด พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหามาถวาย
เขียนใส่ซองด้วยกัน
แล้วก็มายึดมาติด
เขียนใส่ซอง
เอาไป
ได้
ประดิษฐาน
เอานี่กันครับ
พร้อมด้วยเป็นเจ้าที่
อันนี้เชิญนั่ง
เรียกว่าสมเด็จพระท่านโต มีเจ้าที่ทั้งห้าเป็นจักรห้าเอาใส่ในนั้น ก็เป็นสถานที่สาสักการะบูชาบูชาพระประชาชน
ผมพูดตรงนี้ก่อนนะ
ใครมีศรัทธาก็เชิญนะ เรียกว่าเป็นพรหม ว่าคำว่าพรหม พรหมคือไอ้แผ่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อันนี้เรียกว่าเป็น ดวงมงกุฎพระเจ้า ชื่อของคุณโยมถ้าโยมจะเป็นเจ้าภาพชื่อของคุณโยมอยู่ตรงกลางอ้อมล้อมมงกุฎพระเจ้าว่าอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาประสังโสอิอิโสตังพุทธปีติอิ ชื่อของคุณโยมอยู่ตรงกลางอ้อมล้อมมงกุฎพระเจ้าเพราะว่ามงกุฎคืออยู่ที่เกล้ากระหม่อมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อ้อมล้อมคือชื่อของคุณโยมเสร็จแล้วเราก็เอาไปประติดเอาไปติดณที่เสามหาวิหาร ความสูงของมหาวิหารความกว้างสามสิบเอ็ดเมตรถ้วนยาวหนึ่งร้อยเมตรถ้วนความสูงสิบสองเมตร นะ แล้วก็เอาไปติดณที่เสา ชื่อแช่เสียงเรือแต่ละบุคคลแต่ละท่านที่อยู่ในในมหาวิหารนั้นนะ ว่าปีพันปีเพราะว่า
แม่ครับชื่อโยมจะอยู่นี่แล้วก็ติดที่หลังโฮมแล้วก็ติดเสาวิหารนะครับ
ต้น ต้น เสาต้นหนึ่งเราเจาะเข็มเจาะไม่ใช่เข็มตอกเข็มเจาะคู่หนึ่ง
อยู่นี่
เจาะลงไปสิบกว่าเมตร เพื่อป้องกัน
นี่เลยครับ
ความมั่นคง ความความมั่นคงของของมหาวิหาร
ครับ
ใครใครมีศรัทธาก็เชิญเจริญพรนะเพื่อจะฝากไว้กับวัดกับวากับพระศาสนาจะได้เกิดความมั่นคงก่อกิจใดๆก็ทำเกิดความมั่นเกิดความคง เชิญเจริญพรญาติโยมที่ได้มาเยี่ยมเยียน <laughs> ได้มาเยี่ยมเยียนหลังจาก นั้นก็เชิญถ้าไม่เชื่อเพียงก็เชิญไปชมได้ ชมได้ ในมหาวิหารนะ สำหรับด้านในนู่นในเจดีย์ก็
หลงทางหรือเปล่า
หลงหน่อยนึงครับ
บรรจุ อาจารย์ทั้งเก้าครูบาอาจารย์ ของเราที่ได้ สืบสานอักขระและพยัญชนะ และทำที่ประทับของท่านเก้าพระองค์อยู่โน้น ทั้งเก้าพระองค์ มีครูบาเจ้าศรีวิชัยครูบาพรหมาครูบาราชตาทิพย์ครูบาชัยวงศา
ใครจะร่วมทำบุญ แล้วแต่ ใส่ใส่
ครูบาบุญเหลือครูบาสุแก้วครูบาทั้งเก้า
ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
สถานที่ประทับของครูอาจารย์
ให้จบ
อันนี้ก็คุณหมอมาจากเลยฮะ
นั่นเหรอ
จากเลย
อนุโมทนาด้วย
คุณหมอนี่บางครั้งชอบมา สื่อสัมผัสกับวิญญาณได้ฮะหลวงพ่อให้คาถาทุกตัวเลย
เขียนชื่อนามสกุล
มีชอบคาถา
ข้างบนวันเดือนปีเกิดสิ่งที่ต้องการ
เจ้าคาถา
คาถาอะไรที่แบบ
สิ่งที่อยากได้ จุดเทียน
อะไรนะ
ท่องตาม
อีจริงอีตายอีไห้อะไรเนี่ยตอนนั้นเคยให้หลวงพ่อมีคาถาอะไร
อ๋อ คือหมายความว่า
จุดที่บ้าน
อ๋อถ้า
จุดที่วัดหนึ่งเล่ม
การเรียกว่าเป็นจับจับจับเส้นเนาะ
สามวันหนึ่งเล่มสามวันหนึ่งเล่มนะ
ครับ ครับ
อ๋อจับเส้น
จับเส้น
เราต้องว่าคาถา ถ้ากำกับกับคาถาคาถานี้คือเป็นของหลวงปู่ทองวัดราชโยธา
ครับ
นะวัดราชโยธาต้องต้องว่าในจิตนะในใจนะไม่ใช่ให้เขารู้นะ
อ๋อครับ
อีติงอีตายอีติงอีไห้
พูดดิเอาตามดิ
อีติงอีตายอีติงอีไห้
อีจริงอีตายอีจริงอีไห้
อีตาย
ตาย
อีติง
อีติง
อีไห้
อีหาย
อีไห้
มันเป็นคาถาแขก มันเป็นคาถาแขกเขาบอกอีติงอีตายนะให้โรคร้ายมันตายไป อีติงอีไห้ให้โรคร้ายนั้นมันหายไป หายนะคือมันหาย ตายนะให้มันโรคตายโรคร้ายตายไป
อีจริงอีตายให้โรคมันตายไปอีจริงอีไห้
อ่าเดี๋ยว อ่า
ส่งไปเลยส่งไปเลย
เอาเอาจดไว้ครับ
ครับจดจดจดไว้
จดไว้ เอาเป็นของโบราณเนอะเป็นของโบราณ อาจจะไปเคาะใช้
คาถานี่เอาไปใช้ได้ดีนะ
ใช้ไม้ เคาะได้เสกใส่ไม้เคาะ อีติงอีตายอีติงไฮกออันตุกกอหันตุมบิลอเฮียกองฮัสกอฮัสกออีกบทหนึ่งว่ากออันตุกกอหันตุมบิลอฮิยกอฮัสยกอฮัสยกอ เสกใส่ไม้ เคาะ เอาเคาะที่หัวเขาเอ้ยเคาะที่ที่เขาเจ็บกัน กออันตุกกอหันตุมบินลอฮิยกอฮัสยกอฮัสยกอ
วันอังคารนะครับ
เป็นคาถาแขก
วันอังคารหนึ่งเล่มนะจุดที่บ้านนะครับจุดหนึ่งเล่มแล้วก็วันนี้หนึ่งเล่มนะครับ
ของโบราณนะ จริงๆอีตานี่ก็มีความสามารถ
เขียนชื่อนามสกุลข้างบนวันเดือนปีเกิดสิ่งที่ต้องการสิ่งที่อยากได้นะครับจุดเทียน
จะเอาเสก อาเสกน้ำ
แล้วก็ท่องคาถา
กินก็ได้เสกอาหารการบริโภคกินก็ได้ เพราะ ให้
อธิษฐานได้เลย
มาบำบัด
เดี๋ยวถวายให้ครูบาครับ
อ๋อถ้ากรณีเราไปใน
โรคร้าย
ลมด้านหลัง
ในสถานที่ที่เขามีของแล้วก็เห็นขายผีตายอะไร
อันนี้เมื่อกี้ของพี่คนไหนนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวถวายครูบา
อันนั้นก็เป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้คือหมายความว่านี่คือว่า
รักษา
รักษา สถานที่เป็นรักษา รักษาก็เราก็ที่จะไป ที่ขับขันอย่างนั้นก็คือเรียกว่า
เอาหนึ่งองค์อ่ะ
จักรวราสัตตภวะ ไปสถานที่ขับขันที่เธอทำเมื่อกี้นะ จักรวราสัตตภวะ จักรจักรพระอินทร์ สัตตภวะพระเจ้าห้าพระองค์เอาพระเจ้าสี่พระองค์ จักรวราสัตตภวะ อันนี้นี่นี่ไปที่สถานที่ขับขัน จักรคืออะไรจักรพระอินทร์ สัตตภวะนี่คือพระเจ้าสี่พระองค์ นะกกุสันโธโมโกนากมโนทาโกตโม ยัสสรีอริยะยังยังอีกองค์หนึ่ง อันนี้มีสี่พระองค์ นี่ที่สถานที่ขับขัน เลยบนเรียกว่าอิสวาสุสุสวาอิ อิสวาสุสุสวาอิ เข้าสถานที่ขับขันเป็นหมอต้องต้องต้องมี อ่าเวลาผีเข้าเราถือนะรู้จักผีเข้าเราถือไหม อ่าเวลาทำนวดเข้า มีผีเข้า มีวิญญาณเข้าใช้อิสวาสุสุสวาอิ นะ
เอาอีกเครื่องนึงมาด้วยเลยก็ได้
ความรู้รอบตัว ถ้าใครเอา จะเอา โทรศัพท์โทรสารเอ่ยตลอดถึงกระเป๋าเคาะกระเป๋าเอาใส่ถาดใส่อะไรมา ใส่ถาดอะไรก็จะมีใส่แผ่เมตตาให้
เอาใครอยากได้ให้หลวงพ่อเคาะกระเป๋าใส่นี่
เออนะ
เคาะด้วยกันเลยจะได้รวย
เออเลยเลย
จะมารวยได้ก็มาหลวงพ่อนะครับ
ช่วยครับเลยครับอะไรครับ
กระเป๋าตังค์ว่าแล้วกระเป๋า ใหญ่ๆเดี๋ยวหนักไป มันจะเป็น จำของใครของมันนะหายเราไม่รู้เรื่องนะ
ผมจะเป็นเบนซ์
ซองซองไหนซอง
ผมถาม สิ่งที่ผมมีอยู่นี่มันก็มันก็ สิ่งที่ผมมีมันก็ไม่ได้ผิดปกติใช่ไหมครับที่ช่วยวิญญาณเขาเวลา ก่อนจะนวดนะครับเขาก็จะมาสื่อสารกับเราให้เราได้บอกธรรมะ ปล่อย ปล่อยวิญญาณเขาได้
กลัวก็ทำลาย
ครับไม่ไม่ได้กลัวครับแต่ไม่รู้ว่ามันถูกต้อง ใช่ไหมครับแล้วต้องทำต่อไหมครับ
ไม่ต้องกลัว เราถ้าอยากให้ ให้ศีลเขาก็ได้
ครับ
เราให้ศีลวิญญาณ
ครับ
ศีลวิญญาณศีลวิญญาณก็คือปาณาติปาตาเวรมณีทังเสสีติอทินนาตาวาอัตนาอทินนาตานาเวรมณีทังเสสีกาเมสุมิสาจาราเวรมณีทังเสสี มุสาวาทาเวรมณีทังเสสีสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีทังเสสี
ครับ
ปานาติปตาอปริวตาอทินนาตานาอปริตากาเมสุมิสาอปตามมุสาวาตาเวรมอัปตามสุราเมรยะมัชฌปมาทฐาฐานาอปตาเตสันตังโหนติอปติยังยักขวาสิเนทิโนเยมัสมิงปภาวะจเนอปาชตยะติสังกุงหังกุงกาหังตุ อันนี้ก็ว่าเป็นการให้ ศีลแก่วิญญาณ ให้ศีลเขา
ได้
ให้ศีลแล้วก็สอนธรรม
ได้ครับ
หลักการวิชา
ครับ
มันถึงได้นับเขาได้กลายเป็นเบามันรับศีลแล้วเนี่ย อ่ารับศีลก็เบาแล้ว
ครับ
เพิ่นก็กลัวเก็บที่ก็บอกคือ เอาครูนะ มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
ไม่ทำร้ายเขา
เมื่อไม่ต้องทำร้ายเขาให้ศีลเขา
ก็ก็คือ ให้ศีลครับ
ให้ศีลสมาธิปัญญาเขา
ครับ
มีเมตตากรุณามุทิตาต่อเขา ก็จะได้กลัว ต่อธรรม ว่าผีอยู่ก็ผีคนอยู่ก็คนมนุษย์อยู่ก็มนุษย์ดวงวิญญาณอยู่ก็ดวงวิญญาณเออไปสู่สุคติสุคติเถิดไปสู่ซึ่งดวงสวรรค์นิพพานเถิด พูดดีๆ ต้องกลัว พระอาจารย์นั่งข้างบนกัน
อ๋อเป็นยังครับเป็นยังเป็น
นั่งกันไป ไปนั่งก็ญาติโยมนะไปนั่งนั่ง นั่ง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 เก้าอี้
<laughs>
เออนะจะได้ดูดี
ขยับมาใกล้ๆหน่อย
ในโอกาสต่อไปข้าพเจ้าจะได้แผ่เมตตา ซึ่ง สมณสตาและมนุษยตาและพาลูกศิษย์ลูกหา เข้ามาเยี่ยมเยียนอาตมาก็ดีใจด้วยดีใจด้วย จะได้ถือโอกาสแผ่เมตตา ให้แก่ท่าน ญาติโยมทุกคนทุกท่าน เพื่อจะได้เป็นมงคลชัยกับตนกับตัวเป็นมงคลกับครอบครัวและเป็นมงคลกับคุณการกิจกรรมการงานน้อยใหญ่
ทั้งหมดมีสามเล่ม
ตลอดถึงด้านการงานการเงินการทองการเข้าการของก็จะเกิดความราบรื่นดี ติดต่อการงานการเงินการทองการเข้าการของการก่อกิจธุรกิจน้อยใหญ่ก็จะเกิดความราบรื่นดี ในโอกาสต่อไปความพร้อมเกิดขึ้นแล้วเราจะได้ถือโอกาสทำพิธีต่อไป
ก็สุขที่ต้องการ
สมันตาจักวเรสุอัตรากาสันตุเทวตาสัตตมังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุตัมมะ สังฆโมคาทัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อันเดียวบ่ เขียนลงเลยบ่
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้ย เดี๋ยวจะเขียนให้หมดด้วยว่าดูเขียนอย่างละ
อาพุ ทธังสารนังกาชามิ ธัมมังสารนังกาสามิสังฆังสารนังกาสามิตุติยัมปิพุทธังสารนังกาสามิตุติยัมปิธัมมังสารนังกาสามิตุติยัมปิสังฆัง สารนังกาสามิตาติยัมปิพุทธังสารนังกาสามิตาติยัมปิธัมมังสารนังกาสามิตาติยัมปิสังฆังสารนังกาสา มิ อาทิจมาสมิงจาวรโกนังอาทิจมาสมิงจาธัมเมงกาอาทิจมาสมิงจาสังกาลังสัพพะโลกา
อาจารย์ ลงชื่อตรงนี้อย่าง
ลงแล้ว
พยังมิยะปะเยสพะมยังมิยะปะเยสพะชัยยนะปราบมารบานันโชคนาลาภาปวันตุเมจันตาจมาตะมิงจาวรโกนังจันตะอามาตะมิงจาธัมเมงกังอันตามาตะมินตะสังฆาลังสัพพะโลกาปยังมิยะปะเยสพะปยังมิยะวะอือสัพพะชัยชนะปราบมารบานันโชคมาลาภาปวันตุเมอังกลาตมตมิงจาวรโกนังอังกลาตมตมิงจาธัมเมงกัง
อาจารย์นั่งเก้าอี้ด้านหน้า
อังกลาตมตมินตะสังกาลังสัพพะโลกาปยังมิยะมเยสัพพะมยังมิยะวะอือพระพระชัยชนะปราบมารบานันโชคมหาลาภาภาวันตุเมเอพุทธตมตมิงจาวรโกนังพุทธอมตมิงจาธัมเมงกังโอตามัตตมินตะสังกาลังสัพพะโลกาปิยังมิยะมเยสัพพะปิยังมิยะวะอือพระพระชัยชนะปราบมารบานันโชคนาลาภาภวันตุเมภาสาจมัตตมิงจาวรโกนังบันดะอมตมิงจาธัมเมงกัง อาทามัตตมินดัตังคาลันหะพะลงกังพยังมิยะพเยตปะปัญญังมิยาวะอืตาพะชัยชนะประปานมานันโชคมหาลาภาทวันตุเมสุกาตมัตตมิงจาพุทธกุณังสุลิกะตมัตตมิงจาตมิงกังโอกามัตตมินดัตังคาลันหะพะลงกัง ทังยังมิยะปเยตปะปัญญังมิยาวะอืตาพะชัยชนะประปานมานันโชคทาลาภาภวันตุเมโสริจมัตตามิงจาบุรณังสุริจมัตตมิงจาธรรมิงกังสุริจมัตตมิงจาสังฆาลันหะพะลงกังทังยังมิยะปเยตปะปัญญังมิยาวะอืตาพะชัยชนะประปานมานันโชคทาลาภาภวันตุเมเกตุธรรมตามิงจาบุรกุณังเกตุธรรมตามิงยะตาเมงกังเกตุธรรมตามินดะตังคาลันธรรมโลกัง อายังมยะปเยตปะมยังมยวะเออภาพชัยนะประปานมานันโชคมหาลาภาทาวันตุเมเอนาทิเมตาละนังอัญญังพุทโธเมตาละนังวลังเอเตนะสัจจวาเจนะหนตุเตจยมังคลังนัตติเมตาละนังอัญญังธัมโมเอตาละนังวลายเตนะสัจจวาเจนะหนตุเตจยมังคลังนัตติเมตาละนังอัญญังสังโฆเมตาละนังวลายเตนะสัจจวาเจนะหนตุเตจยมังคลังยังกิญจิรัตนังโลเกวิสติวิเวตังพุทโธลาตนังพุทธังสมณติตัสมาสุติภวันตุเตยังกิญจิรัตนังโลเกวิสติวิเวตังพุทโธลาตนังธัมมสมณติตัสมาสุติภวันตุเตยังกิญจิรัตนังโลเก วิสติวิเวตังพุทโธลาตนังสังฆสมณติตัสมาสุติภวันตุเตอติอุณตวิจโยธัมโมโลเก อนุตตโรสปะสัตตาอินทันทายะตงตงกันไทเทวเตปริปเจระตะอันเตอามาโนติอาปะปังเกปเกนะเกวิเจโพธิยากาลมาลาเนนะจตาปะตะมมาลานะโมตวังพระเปตกาลมาริตัญจะเตตะเทวลุปเวนะหุนตุเทวสุกิตตาลิกิตังจิงจิงตังพุทธังทานังวจนังคุรุงปาเลทันเทสนาสุตตตายุปวัตติยติอุณตวิจโยธัมโมโลกิยานุตตโรสัมพันธันไดตันตยะตงตงคันไนเทวเตปริปเจระตะอันเตอามาโนติอาปะปังเกปเกนะเทวิเจโพธิยากาลมาลาเนนะจตาปะตะมมาลานะโมตวัง อาเปตกลามาริตันจะเตตะเทวนุภเวนะหุนตุเอวสุกิตตาลิกิตังจิงจิงตังพุทธังทานังวจนังคุลุงปาเลทันเตสนาสุตตตายุปวัตติยติอุณตวิจโย ธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพันตันตาหิตันทยังตงตงกันในเทวเตปริปเจระตะอันเต ธรรมนุติยปะลังเกเปเกนะเกเปเจโพติยกาลมะละเนนะจตาพุทธมาลานะโมตวะทาเปตกาลมาลิตัญจะเตนันเทวลุภเวนะวันตุเอวสุขิสันตันลิขิตันติจิตังพุทธังธรรมนังวัจนังกุลุงปาเรทังเทตันตุอตวาราสะอายุปวัตติยสากโตพุทธรัตนังโอสาตังอุตตมังวลายทันเทวมานุสนังพุทธังเตเสนาโอทินานาสันตุปัสวาสเปตุกอุปัสเมนตุเตสากโตธรรมรัตนังโอสตังโอธรรมังวลังปาลิลังหุปัสมานังธรรมเตเสนาโอทินานาสันตุปัสวาสเปปยาวุปัสเมนตุเตสากโตสังฆรัตนังโอสตังอุตตมังวลังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเสนาโอทินานาสันตุปัสวาสเปโลกาวุปัสเมนตุเตยาตุหังบักกิเนียริยายจาติยจโต อาปิจานาเมสันติจาปนันทิงจะโอโลเปตาเดนะอาเจนะโสติดาโนโสติขปตาโพสังโฆสติสังฆโตธรรมานังวิจโยอาทาวิริยังเปติปาสันติโพสังฆจตถาเปรสมาโดเปกะโพสังฆสันติเตตาปทักขินาโมเนนาอาภาดากตาภาวิตาปริการาสังหตันติอาภิญญายาเนปนายจโบริยาเตนะอาจาวาเจนะโสติดานัสสะปดาเอกาสมิงสัมมเยนะโทโมกลานันจากัตปังจิตเนตุเกเตเตสวาโอสังเกตเตเตจตาปินันทิโทโลกมุสิงตุสังกเนเตนะสัจวาเจนะโสติดานัสสะปดาเอกาธาธรรมาลสเปเกลันเยอาเปเปจุนจุนทะเลเตเลนันตังยวะปนะเปโตสัตตังลังธโมติสวังจาปตาตัมหาวดติอานาโตเอเตนะสัจวาเจนะหุนเทนเทนะสาปดาปาหินาเตจาปตตินันนเปไมเตนะมะกานะกะเรตวะปตัง โอธรรมตายเตนะสัจวาเจนะโอเตเตอาตตาปดาชายาจนะกตาพุทธเจตังมลาสวานังจันโทสัจจังมตาลตังเยปิวิโสนาลาสปะตนังกาลาตโยพุทธาทวิสตินายกาสเพปติตามหังมัตตเกเตมุนิสนาสิติปติโตมหังพุทโธธโมทวิโลจโนอังโกปติโตมหังโมเรสปะกุณากโลอัตเยมิอานุโลโทสติพุทโธจตะกิเนปนดายปิติปะกะสมิงโมกลโนเจ้าวมะเกตักกิเนเจ้าวเนไมหังอาตัวนันตลาวลกตะโบจมหานโมโอบาตุงวามตุตะเกเกสันติปิติบากะสมิงสุปิโยจะปะปังกโลเนเตนะสิเลสัมมาโนโตปิโตโมนิปุงกโมกุมลกตะโบเตโลมหิติจตวาตะโกโสไมหังปาทาเนจิจังปฏิตันติกุณังกโลปุนวังกุลิมาโลจาปรินันติวเลเมปัญจมหาเทลาอาลเตติลกามมะติตาติเตมหาเทลชิตมันตาชิโนรัตตนันตาติลเตเตนังสังฆมังเกโตสันติตาลตนังกุลตัวทิทักขิเนเมตตุนกานัตตกัมปตตัวติวเมอังคุลิมาลกังอานาโมลปริตัญจาตนติยตนกะกสิตตนังอติเอตาปกาลสันติตาชินังนังพลสังยุเตสมาปกาลนังกเต วาสัตเมสักิเจนันทนัสมาสัมพุทธปัญญเลวตาปิตาริสันตตบายละสันตุตตวาติตาวินาตยังตัวนันทปุณเตระสสินะปัญจลมัจจมิวิหารันตมหิทะเล อาทาปาเรนะตุมาสเปเตมหาปุริสัสปายเจวเมกโตละโกตุละโกพุทธานุภาเวนะเอโตปัตตโวธรรมานุภาเวนะเอตาเรสังโฆสังฆานุภาเวนะเอตันตลายโยจลาเมสัทธมานุภาวะกาเลโตริสยัมสลาปนาลสกถาเนติตา อุ้งพุทธังสุอุ้งพระมสุอุ้งเทวสุอุ้งยักษ์อาสุสุสุเสียสุสุสุเสียสุสุกิติมาสุภจโลสุศิลวาสุปปะโตยสสิมาวะเจเลโกลึงเวตสักุกุตตเวไทสาตาเสตาสาสาธิกุกุริสตกุกุตังกุกุนินาเมตตามกรณพุทธปานีพุทโนนิสวหาปาปิโนนิสวหาคนเห็นคนชมคนเห็นคนรักเป็นนิยมชมชอบเราเทวดาและมนุษย์หลายคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดการงานเงินทองเข้ากองมันสะดุดผลการกอบกิจธุรกิจผลผลธุรกิจผลผลจงโชคดีโชคดีโอดงสัสปรารถนาจะมาสมิงจะพุทธคุณนางโชคดีมีชัยโอดงสัสปรารถนาจะมาสมิงยุดมมีกองมีชัยมีโชคโอดงสัสปรารถนาจะมาสมิงจะสังกลังมหาลาภาบนเวมพอพระองค์พอมีของสตมินพงต่อลำจะกินแมงเตอโมต่อต่อก็กกันไก่ก่อนนั้นก็กตกกมริยะเตยะพัญญาโสเตอปะเสปิวอปะเสเอปะสปุยปะสหันเจโตจินอาปิจิโอเมียกิสินมาริสินิสกวนธรรมสลีมิงกองโกโบสอุตอุอปราปมหาเมวตุมิสปิตมิสวิสมาเวสสิวิสมตังวิสกตวิสปุเมอี อาณากาสัญญมีอาเสสัญญวราอานาสัญญวต้องสนตุ้ยนันจิจังคงตาพระสะแพตอจอจอกนิกากนิกาไว้สมิสมสะรังหูเตมิสุจะปะกองตอเรอาจารย์กายเตตานารีเสรีอรกองอาปินซกปินกเวปินเนพปินตัวปินเหลือจินเมอจินในตัวปินมาจะมีโตโอแต่เสตงกเสเสตัดเออตัวเลปินงวยงวยตรงจินจินจักสเปโตเปเตโตเตตัดตัดทัดทัดกูสุโกเสสุสัตอันโตอันอาปินาโบตุโกนไอในตัวโอลิตงคงตองโอยเสโอยโอยโอยอยู่แต่เปียเตนินอาสาหูเตมตุโกจะปะกองตอเรอายนะกาตโสตมะตโสลุกโตกงละไมในละมังกงกินละไมตตออปงสุติหารกองหายาวะตงสินเมียวตงสียาวะตงสองเน็ตเมียวสองชนในอูจินจีโกเมียวชิกเลปมางิงองโกมิงจอมหาเทเลโกเทเลลิปติงคงตอเน็ตอปองโตตีลงลากุยบา พระอาทิตย์มีรัศมีเรื่องลุ่งจันทร์ดาบุงไปเสียงอังการใจเกตผู้พิเศษใจบานามาเป็นอาจารย์จบไตเป็กสุมัทโลดเกตใจดีโตลีเตียวนานไข่คอลาผู้ใหญ่อาสุรินเตียวถึงมินละเม ตปาสุขเมตุนกลกาตาสิง การตอนหันจอ อรกังไปวีตโนมังกรลอนถอยคงลับเงียงกลางเตียวเข้าห้องอาทิตย์ต้องเตียวตึงโซดีเคิงเลยเกา ลาหูเจ้าสามกันโดยได้ตานเฮอจะได้ก็ใครเสียจากการนะตัวได้ตานจุนได้นำมายังโช เงยโยยดยนยาวสุขกวนเปล่า จึงเจ้าเดินหามจนเจ้าได้อยู่ในร้อยสาวความเข้าภาวสา สัมปดีเขาของเงินทองมีมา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 หวนมา ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการทองการเข้าการของเลยมามามาหวน มา ความร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขอยู่มันขวัญยืนร้อยยี่สิบปีร้อยสาวร้อยสาวจงเจริญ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 รวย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 มหารวยรวย มามามาหวนมา โทรศัพท์โทรสารติดต่อการงานการเงินการทองการเข้ากองเขาจงโชคดีโชคดีคิดเงินเธอได้เงินคิดทองเธอได้ทองคิดตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการทองการเข้าการทองไหลเข้ากระเป๋าเต็มทองทองเต็มโชคดีมีชัยมีโชคเฮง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 พาพาหาลือรวยรวยมหารวยรวยทั่วถึงถึงทั่วโชคดีมีชัยมีโชคทั่วถึงถึงทั่วยิ่งยิ่งขึ้นมาด้วยเธอสาธุพร้อมกัน สุขี สัพเพพุทธาอุปสกาปัจเจกนันจะยังพาลาลหันตนันจะเทศนาละขังมันธรรมสัพพโต